ครับกับสวัสดีครับ มื่อนี้ก็มีโอกาสมา อ่าตามตัวเลขปูน้องรักเนาะครับ มาฟังเพิ่นว่าเพิ่นฟันธงตัวใดเพิ่นเน็ต เน็ตตัวใดหรือว่าเพิ่นวงกลมให้จักตัว อ่าพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมกันนะครับอืม อ่าพงษ์พารวยได้นำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกันเพื่อเป็นแนวทางครับอืมตามพงษ์พารวยบังครับว่าปู เพิ่นสิวงกลมเรือจักตัววิ่งจักตัวครับ
กราบนมัสการครับปู่
กรารนมัสการค่ะ
จ้ะเจริญพรจ้ะ
ครับ ให้ เอฟ ซี มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายตัวปู่
อืมชุดสรุปบ่
ครับชุดสรุป
วันนี้สรุปแล้ววันนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
สรุปสรุปมันจะเป็นตัวใหม่ล่างมันจะเป็นตัวใหม่ ล่างมันจะเหลือตัวเดียว
อืม
โอ้เดี๋ยวตัวเดียวแข็งๆเลย
บ่มันเหลือชุดมัน ก็มีสักตัวเพราะล่างชุดชุดเก่ามันจะมีอยู่นี่ เปลี่ยนลัก เปลี่ยนลักนี่ เปลี่ยนลักนี่ออก เหลือตัวเดียวเหลือเหลือห้าตัวเดียวตัวนี้นะ
อืม ค่ะ
เอาสูตรตัวเอาสูตรใหม่มาใส่
ค่ะ
เอาสูตรใหม่มาใส่
สูตรใหม่
สูตรใหม่ยังบหลุดเขาหลายงวดแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันจะเดินต่อบางงวดเนี่ย
สูตรใหม่ยังไม่หลุด
อืม
เขาจะงวดติดแล้วค่ะนี่
เอาเหมือนหกงวดแต่ว่า
หกงวดติด
ถ้าถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดมาครับปู่
อืม เออมันจะเดินต่อบ่
เออเดินเดินต้องให้เดินปู่
ถ้ารุ่น อืม เดินต่อบ่ถ้าเดินต่อก็ได้ที่
อืมครับ
อืม เป็น เดินต่อบ่ <coughs> บนมาตัวเก่านะ
อืม
บนบ่เปลี่ยน
ครับ ครับ
บนบ่เปลี่ยน บนบ่เปลี่ยนหรอก
ค่ะ
โอ้ลมมาเด้อ เอฟ ซี ฝนสิมาบ่
ฝนทำผ้าลิ้นแล้ว
ครับ
ลมมะโพจังอากาศเย็น
อืม อ่า บนเนี่ยก็วิ่งตัวเก่า จะวิ่งไปรถไปตันเรือตัวเดียว
ฝนลงเม็ดแล้ว
บนวิ่งไป
บนวิ่งแปด
อืม
แปดเม็ดเดียวเลยบ่ปูบน
ฟันเม็ดเดียวโดด
อืม
ผู้ใดมีก็ลองตีตารางเขาหน่อยอะเถอะลองถ้าเผื่อเขาจับถูก
ครับ
ตีตารางไว้ให้ <laughs> ถ้าเผื่อ อ่า ถ้าตัดออก ถ้าตัดนะ ตัดตัวนี้ แต่ผู้ใดบ่ตัดก็อย่าว่าตามสูตรซื่อๆได้
ครับตัดตามสูตรเนาะปูเนาะ
อ่า อ่า
ตัดตามสูตร
ตัดตามสูตร
ตัดตามสูตรเด้อ เอฟ ซี เด้อ
อ่า
ใครจะซื้อก็ซื้อได้นะคะ
ครับ
กองฉลากเขาบ่มีเลขดับ
ครับกองสลากไม่มีเลขดับ
เน้นที่เน้นที่หลักแปด
ปู
หลักแปดเหลือสองตัวถ้าตัดออกอ่ะ
เน้นหนึ่งแปดกับสามแปด
เออเหลือสองตัว ถ้าตัดออกแล้ว นี่ออกตัวตัดอีกว้ายงวดที่สามละ
อืมตัดตัวไหนออกตัวนั้นบ่ปู เดี๋ยวปูสิได้ฉายาใหม่ จากปูน้องหลักจะเป็นปูตัดตัวไหนออกตัวนั้นเด้ปู
เออ มันจะออกตัวตัดอีกวะ
<laughs>
บ่แน่เด้ปู่ตัวบ่มักกันเด้ค่ะมันมักสิออก
วันนี้ อันเนี้ยตัวผมมักอะตัดออกอ่ะ
อืม
ค่ะ
ล่างอะหลักสิบกับศูนย์ หนึ่ง
ล่างวิ่งหนึ่งบ่ค่ะ
อืมสอง ล่างหนึ่งวิ่งหนึ่งตัวเดียวชนหนึ่ง หนึ่งมาแห้ง
โอ้ล่างวิ่งไปที่หนึ่งเม็ดเดียว
เดียว
ครับ
เอาตัวประกบใหม่มาใส่
ค่ะปู่
สี่ห้า เจ็ด เอามาใส่ นี่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองห้า สองเจ็ด ล่างตัดได้เม็ดเดียว ตัดได้แต่หนึ่งห้า แต่เน้นหลักหนึ่งเลขล่าง
อืม
หลักหนึ่งจะเหลือสองตัว
ครับเอาปูวงกลมดูปู
ล่างเนี่ยตัด เหลือแค่นี้
เหลือหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดบ่ปู
หนึ่ง เพราะว่าเลขล่างหาตัวประกบมาใหม่
ครับ
ตัวประกบสี่ห้าเจ็ดมาใหม่ ล่างก็เหลือสองตัว ตัวนี้ก็เป็นตัวรอง เดี๋ยวบอกนะว่า
สองสี่สองห้าสองเจ็ด เป็นตัวร่องเนาะปูเนาะ
อืม
ปูนักที่ไปที่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
อืมมีสองตัว
สำหรับล่างนะครับ
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเดี๋ยวปูตัวร่องคือกัน
ตัวรองให้เลย
โอ้ สรุปก็คือปูวงกลมให้ที่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
อืม
ครับอ่า
อันนี้เลขท้ายลองดูลองดูเลขท้ายดู เลขท้ายตัวเก่าเนี่ยนะ ท้ายสามตัว ลอตเตอรี่ก็หายากยาก
ครับ
หาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้สักใบเลย
ครับ
ข้อยหาลอตเตอรี่ได้แต่ใบเดียวเนี่ยได้ได้คู่ได้สองใบตัวนี้
ค่ะ
ได้ได้ตัวใดละปู
ได้ตัวนี้
ห้าสอง
ได้ห้าสองสาม
ห้าสองสาม
ได้สองใบ
ได้สองใบโอ้ครับ <laughs>
นอกนั้นบ่ได้เลย
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ท่วมเลขดังมาแต่ไสบุนี่ยังว่ามาท่วมอีก
อืม
อืมตัวนี้ก็ท่วมเลขดัง ตัวนี้ก็ท่วมเลขดัง หาบ่มีเลยลอตเตอรี่จะท่วมเลขดังไผบุ
ค่ะ
ดังได้สำนัก
ค่ะ
ลอตเตอรี่หาบ่มีแล้ว
มันก็ดังทุกสำนักแหละปูตอนนี้คือดังทุกสำนักอยู่เดือนนี้แต่ว่าหลังจากวันที่หนึ่งก็บ่รู้ว่าสำนักใดสิดัง
อืม
นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่หาบ่มีแล้วเด้มีแต่ตัวอื่น
ครับ ครับเอาปูวงกลมดูปู
หนังนี่ตัดเดี๋ยวแค่นี้
เหลือหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดบ่ปู
อืมเพราะว่าเลขล่างหาตัวประกบมาใหม่
ครับ
ตัวประกบสี่ห้าเจ็ดมาใหม่ล่างก็เหลือสองตัวตัวนี้ก็เป็นตัวรองเดี๋ยวบอกนะว่า
สองสี่สองห้าสองเจ็ดเป็นตัวร่องเนาะปูเนาะ
อืม
ปูนักที่ไปที่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
อืมมีสองตัว
สำหรับล่างนะครับ
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเดี๋ยวปูตัวร่องคือกัน
ตัวรองให้เลย
โอ้สรุปก็คือปูวงกลมให้ที่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
อืม
ครับอ่า
อันนี้เลขท้ายลองดูลองรุ่นเลขท้ายดูเลขท้ายตัวเก่าเนี่ยนะท้ายสามตัวลอตเตอรี่ก็หายากยาก
ครับ
หาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้สักใบเลย
ครับ
ข้อยหาลอตเตอรี่ได้แต่ใบเดียวเนี่ยได้ได้คู่ได้สองใบตัวนี้
ค่ะ
ได้ได้ตัวใดละปู
ได้ตัวนี้
ห้าสอง
ได้ห้าสองสาม
ห้าสองสาม
ได้สองใบ
ได้สองใบโอ้ครับ <laughs>
นอกนั้นบ่ได้เลย
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ท่วมเลขดังมาแต่ไสบุนี่ยังว่ามาท่วมอีก
อืม
อืมตัวนี้ก็ท่วมเลขดัง ตัวนี้ก็ท่วมเลขดัง หาบ่มีเลยลอตเตอรี่จะท่วมเลขดังไผบุ
ค่ะ
ดังได้สำนัก
ค่ะ
ลอตเตอรี่หาบ่มีแล้ว
มันก็ดังทุกสำนักแหละปูตอนนี้คือดังทุกสำนักอยู่เดือนนี้แต่ว่าหลังจากวันที่หนึ่งก็บ่รู้ว่าสำนักใดสิดัง
อืม
นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่หาบ่มีแล้วเด้มีแต่ตัวอื่น
ครับ เดี๋ยวนี้ก็ดังทุกสำนัก แต่หลังจากวันที่หนึ่งไม่รู้ว่าสำนักไหนจะดัง
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ บนกับปูฟันเน้นให้ที่หนึ่งแปดกับสามแปดนะคะ อ่าวิ่งบนแปดนะคะ วิ่งล่างหนึ่งนะคะ ล่างกับฟันเน้นไปที่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่นะคะเนาะ
ครับนี่คือตัวเลขแนวทางจากปูน้องหลักเข้านะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่าวิ่ง แปด เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็เลขประกบคู่ปูเน้นไปที่ หนึ่งแปด สามแปด สายวิ่งสายแรงล่างเข้ากับปูเน้นไปที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ประกบคู่ให้แล้วปูนักไปที่ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี เฮาครับ เพื่อเป็นแนวทางไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล อ่างวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่จะถึงนี้เนาะครับ